เมื่อซาลาเปาหอมกรุ่นจากเตามีชีวิตจิตใจ ต้องการเป็นอิสระและหลุดพ้นจากการเป็นอาหารของมนุษย์ โดยไม่ต้องกลายเป็นเพียงแค่แป้งสาลี ที่ต้องถูกนำไปนวดตีและอุ่นนึ่งด้วยความร้อนในซึ้งอีกต่อไป วันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังเรื่อง Bao เป็นหนังปี 2019 เตรียมใจไว้ให้ดี แล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ วันนี้ลุงเท็ดมีโปรดีๆมาแนะนำคอหนังนั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ในราคา 139 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง คอหนังไม่ควรพลาด โดยเฉพาะซีรีส์ไทยและเกาหลี รายการทีวีโชว์ สารคดี อนิเมะสุดมันก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบ รับชมได้ตลอดเวลาโดยประวัติการดูไม่หาย มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน ยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีสัญญาผูกมัด และพิเศษสำหรับคนที่บอกก็มาจากช่องลุงเทลุ้นรับเงิน 50,000 บาททุกสิ้นเดือน หากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา NF Theater นะครับ เปิดเรื่องมาในเมืองโตรันโต รัฐออนแทรีโอ หญิงชาวแคนาดาเชื้อสายจีนคนหนึ่งกำลังนวดแป้งสาลีให้หนานุ่ม ก่อนนำไปห่อวัตถุดิบที่มีส่วนผสมของเนื้อหมูเป็นหลัก หมักให้ฟูด้วยยีสต์และเอาไปนึ่งเพื่อทำซาลาเปาสูตรแต้จิ๋วที่หอมกรุ่นจากเตา หลังทำเสร็จแล้วก็นำไปเสิร์ฟเป็นมื้อเย็นสำหรับทานร่วมกับสามี แต่แล้วอีกฝ่ายกลับต้องรีบไปทำงาน เนื่องจากมันสายมากแล้วทำให้เธอต้องใช้ชีวิตตามลำพังอย่างเงียบเหงาเช่นทุกวัน ก่อนกินซาลาเปาแก้เซ็ง แต่กลับพบว่ามันมีชีวิตขึ้นมา และเอาแต่ร้องแหกปากโวยวาย จากนั้นแป้งส่วนอื่นๆก็งอกออกมาเป็นลำตัวซึ่งคล้ายกับเด็กทารก แม้หญิงสาวจะตกใจในตอนแรก แต่ก็หลงรักมันทันทีตั้งแต่แรกเห็น และตัดสินใจที่จะรับเลี้ยงซาลาเปาเป็นบุตรบุญธรรม ต่อมาทั้งคู่ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเป็นสุข โดยที่แม่ดูแลเปาอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง และอีกฝ่ายก็เป็นเพื่อนคลายเหงาแก่เธอได้เป็นอย่างดี แม้ว่าหนูน้อยจะวิ่งล้มหัวฟาดพื้นจนแป้งเกิดยุบตัว แต่แม่ก็ตกแต่งให้กลับมาเหมือนเดิมและยัดไส้เข้าไปใหม่ อีกทั้งยังพาไปจ่ายตลาดในยามว่าง กินขนมด้วยกันเพื่อเสริมสร้างร่างกายของเปาให้เติบใหญ่ รวมไปถึงออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดี แต่แล้วเมื่อเปาเติบโตขึ้นจนอยู่ในวัยที่ต้องการเข้าสังคม ในที่สุดเขาก็อยากออกไปเล่นกับเด็กคนอื่นๆ แต่แม่ที่ห่วงลูกมากเกินไป กลับไม่ยอมให้เปามีปฏิสัมพันธ์กับใครเลย จนทำให้ตัวของเด็กน้อยรู้สึกอึดอัด และไม่ชอบใจกับการกระทำของแม่เป็นอย่างมาก รวมไปถึงไม่พูดจากับแม่เลยสักคำ ซ้ำยังติดป้ายห้ามเข้าไว้หน้าห้อง แต่ท้ายที่สุดเมื่อแม่ลองแง้มดู และพบว่าเปากำลังคุยโทรศัพท์อยู่กับเพื่อนจึงทำให้อีกฝ่ายยิ่งทวีความโมโหเข้าไปใหญ่ที่นอกจากขาดอิสระแล้วก็ยังถูกแม่เข้ามารุกล้ำความเป็นส่วนตัวอีกเธอจึงเข้าครัวเพื่อจัดเตรียมอาหารอย่างพิถีพิถันหวังง้อเป่าให้กลับมาคืนดีกันแต่แล้วความคาดหวังกลับพังทลายไม่เป็นท่าเมื่อเป่าได้นัดเพื่อนไว้และให้พวกเขามารับถึงที่บ้านก่อนออกไปเที่ยวอย่างสบายอารมณ์และทิ้งให้ผู้เป็นแม่นั่งกินฝีมือตัวเองด้วยความชอกช้ำระกำใจจวบกระทั่งเป่ากลับถึงบ้านแทนที่จะโผล่หน้ามาคนเดียวเขาดันพาหญิงคนหนึ่งมาทำความรู้จักกับแม่อีกฝ่ายก็เลยเล่นใหญ่โชว์แหวนเพชร10 กะรัตให้ดูแบบเก๋ๆเป็นเชิงบอกว่าเป่าได้ขอเธอแต่งงานแล้วซึ่งสร้างความตกใจแก่แม่เป็นอย่างมากจนถึงกับตาค้างและทำตัวไม่ถูกแล้วเรื่องที่ทำให้เธอต้องเจ็บปวดหัวใจมากที่สุดก็มาถึงเมื่อเป่าตัดสินใจที่จะออกจากบ้านไปอยู่กินฉันสามีภรรยากับคนรักและแน่นอนว่าอีกฝ่ายไม่เห็นด้วยก่อนประท้วงและพยายามขัดขวางลูกไม่ให้ทิ้งเธอไปแต่ไม่ว่าจะเหนี่ยวรั้งไว้สักเพียงใดเป่าก็อยากมีชีวิตเป็นของตัวเองอยู่ดีท้ายที่สุดผู้เป็นแม่จึงตัดสินใจกินเป่าลงกระเพาะไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบเพียงเพราะต้องการให้ลูกชายอยู่เคียงคู่กับเธอไปจวบจนวันตาย อย่างไรก็ตามผู้เป็นแม่สะดุ้งตื่นขึ้นและพบว่าเรื่องราวทุกอย่างเป็นเพียงแค่ฝันร้ายแม้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในฝันจะตรงกับความจริงทุกประการแต่ที่ต่างออกไปคือลูกชายเธอไม่ใช่ซาลาเปาและในวันที่เขาขอออกไปเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่กับแฟนสาวตัวเธอก็ไม่เคยเหนี่ยวรั้งเปาเอาไว้แต่อย่างใดเพราะเธออยากให้ลูกชายมีความสุขแม้ว่าภายหลังตัวเธอเองจะรู้สึกเปลี่ยวเหงาจนป่วยเป็นภาวะ Empty Nest Syndrome ก็ตามหรือก็คือภาวะรังที่ว่างเปล่าอาการที่เมื่อผู้ปกครองรู้สึกเหงาเสียใจจากสาเหตุเมื่อผู้เป็นลูกโตขึ้นและต้องออกจากบ้านไปใช้ชีวิตด้วยตัวเองโดยในช่วงแรกก็จะเกิดความรู้สึกซึมเศร้าซึ่งสาเหตุมาจากการที่ผู้ปกครองเองปรับตัวไม่ทันและภาวะนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนเมื่อลูกเติบใหญ่พอที่จะบินออกจากรังรวมไปถึงหญิงชาวจีนคนนี้ก็กำลังประสบกับภาวะนั้นเช่นกันนับตั้งแต่ลูกชายออกจากบ้านไปอยู่กินกับเมียนานนับปีแต่แล้ววันนี้พ่อก็มาพร้อมกับข่าวดีเมื่อเป่าตัดสินใจที่จะกลับมาพบหน้าแม่อีกครั้งหลังจากมีปากเสียงกับเธอจนเกิดความไม่เข้าใจกันในครั้งก่อนแต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าสิ่งที่แม่ทำลงไปมันก็เป็นเพราะว่าเธอเป็นห่วงเขามาดังนั้นเป่าจึงหาจุดลงตัวตรงกลางด้วยการออกไปใช้ชีวิตคู่ตามที่ตัวเองต้องการกับแฟนสาวโดยไม่หลงลืมที่จะหมั่นแวะเวียนมาหาพ่อกับแม่บ่อยๆและดูแลพวกท่านเช่นเดียวกับที่ตนถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ท้ายที่สุดหนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าทุกๆครอบครัวย่อมมีการเปลี่ยนแปลงบทบาทหน้าที่ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นบทบาทของความเป็นลูกพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายซึ่งในแต่ละช่วงวัยก็ล้วนมีสิ่งที่ต้องทำและรับผิดชอบแตกต่างกันออกไปเช่นเดียวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้เป็นแม่ภายในเรื่องที่เมื่อเป่าอยู่ในช่วงวัยเรียนก็ต้องมีเพื่อนและมีสังคมบ้างรวมไปถึงไม่อยู่ในช่วงสร้างครอบครัวก็เลือกที่จะย้ายออกไปใช้ชีวิตคู่ข้างนอกซึ่งหากพ่อแม่กีดกันสิ่งเหล่านี้โดยไม่ฟังเหตุผลและดูเจตนาของลูกให้ดีก็อาจเกิดความไม่เข้าใจและทะเลาะกันได้เช่นเดียวกับตัวของแม่ชาวจีนที่โศกเศร้าและเปลี่ยวเหงาเพราะตัวของเปาเลือกที่จะจากเธอไปและหากไม่ได้เตรียมใจรับมือเอาไว้บ้างก็จะส่งผลให้รู้สึกเศร้าเงียบเหงาว้าเหวจนตกอยู่ในภาวะ Empty Nest Syndrome ซึ่งเป็นความรู้สึกโหยหาในช่วงเวลาที่เคยมีลูกอยู่ด้วยและมักเกิดขึ้นกับพ่อแม่ที่เลี้ยงดูลูกมาด้วยตัวเองมากกว่า10 ปีจนก่อเกิดเป็นความผูกพันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างจึงขึ้นอยู่กับการเปิดใจพูดคุยกันซึ่งหากทำข้อตกลงให้ลูกมันแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนเราบ้างโทรหาแล้วรับสายในยามที่คิดถึงก็ไม่มีอะไรต้องกังวลและควรต้องยอมรับว่าชีวิตมนุษย์ล้วนเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอดังนั้นการยอมรับสิ่งต่างๆอย่างเปิดใจจึงเป็นเรื่องสำคัญซึ่งแน่นอนว่าการสูญเสียบทบาทหน้าที่ของพ่อแม่นั้นอาจจะนำมาซึ่งความโศกเศร้าแต่การเฝ้าดูพวกเขาเติบใหญ่ยังมีคุณภาพรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้และประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนั่นก็ถือเป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่งได้เช่นกัน แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ Bao ได้คะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 7.5 คะแนน หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ